นี่เข้าป่าหาเห็ดเผิ้งเห็ดละโงก เอ้ย นี่ดำเละ โอ้ย เห็ดหยัง มันแม่นเห็ดหยังนี่ กินได้บ่เนาะ พู้น พู้นก็มี คล้ายๆ กับเห็ดละโงก ไปหาเลาะเห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง พ้อแต่เห็ดกินบ่ได้หลายคัก โอ้ คุณผู้ชม พ้อแต่เห็ดกินบ่ได้ นี่ขึ้นเต็มเลย กำลังจุ่มๆ เลย บานเพียบนะ แต่บ่แม่นเห็ดละโงกนะ นี่ เห็ดเผิ้งบ่นี่ นี่ เอาแม่ แม่ นี่
แม่นแล้ว
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง นี่ นี่ดอกนี่ แม่นบ่วะ สีเหลืองๆ แบ่งเบิ่งดู แม่นบ่เห็ดเผิ้ง ย่างแม่นิว เออ เสื้อนิวก็ได้
นั่นบักนิวได้เห็ดละโงก
เห็ดละโงกบ่ โซ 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 นี่ เก่ง ได้ไปบ้าง มาเอาไอ้เรื่องนี่ เห็ดหยังนี่ มันดำนี่ นี่ นี่ตัวนี้ นี่ นี่ เห็ดสองดอก ดอกน้อยดอกใหญ่ นี่แหละแซ่บ เห็ดเผิ้งขม โอ้ นิวก็เห็นเนาะ เอานี่
เก็บเอาแล้ว
โอ้ย ได้ครึ่งกะต่าแล้ว เห็ดข่า บ่ ย่างทางหน้านี่ ย่างไปเลย พุ้น ฮอดพุ้นแล้ว ชุด ชุด โอ้ย ฝนตก อ้ายแบงค์เด้นิว พุ้น ออกนอกเลย แม่นบ่นิว เห็ดหยังนี่ เอ้า ให้ละเบิ่งไป เห็ดหยัง อันนี้เป็นเถียงนาคน อ้าว ออกจั่งใด๋ล่ะบัดนี้ คาฮั้ว อ๋อ สิแหลกได้ไปฮอดนานะ ได้หม้อแกงหนึ่งละสิแหละ
บ่ได้หยังเลย เห็ดบ่เกินอยู่ เห็นแต่เห็ดขี้เบื่อ
เออ เห็ดขี้เบื่อหลาย เห็ดขาวๆ
ปลูกหลายไปได้ปลูกเห็ดขี้เบื่อ เกิดขึ้น
โอ้ เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอีหยังวะเนี่ย เห็ดเผิ้งเฒ่า เฮ้ย เอาไหมเห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงก สองไข่
โอ้ย งู มีงู
ท่านผู้ชม เจอของดี งู
กินได้บ่ ตัวบักใหญ่ได๋
งูก่าน ดำเหลือง
เอาเลยเฮ้ย เอาเลยนี่
เอาเห็ดดีกว่า
นี่ระวังนะเว้ย แล้วเพิ่นบอก คันบ่ระวังเห็นบ่ งู แน่นอนคดอยู่นี่ กินได้บ่
จักงูหยัง
กินได้บ่แบ่ง นี่ อยู่ในเห็ดละโงก เบิ่งนี่ นี่ก็เป็นผู้จับ เบิ่งนี่ <laughs> ไข่เห็ดละโงกสองไข่
นี่ๆๆ มันนี่นี่
นี่มันนอนคดละโงกนี่ กูกำลังสิจับ เบิ่งนี่ค่ะ กูว่าเห็ดละโงก กูว่าสิเขี่ย
ใบไม้แห้งถมไว้บ่เห็นมัน
ระวังเด้อ ทูอย่า นี่ ใส่มือเขี่ยเด้อ งูเขี่ยไหน
เฮ้ย มันจะผูกกันมา
ใส่ไม้เขี่ยแม่บัดนี้
อย่าเข้ามาใกล้ได้ มันโดดใส่ได้ มันยังนอนอยู่นี่
พากันหาเห็ด ใส่มือเขี่ยเด้อ เด้อ เอาไม้เขี่ยเด้อ
ใครจะเป็นคนเขี่ยนะ เจ้าบ่สะดอน
กูนี่แหละ กำลังสิเอา
นี่งู
ใครเห็ดละโงกอยู่ในนั้น
ดำๆ เหลืองๆ
เขี่ยอยู่นะเบิ่ง
พ้องูบางหัน นี่หนองปลา หาเห็ดแล้วมาหาใส่มอง หนองปลาทะพอ จัดการงู เอามาเพชร เพชร ออกมาไหม
งูยังวะ
หยุดหยุดนี่จะไป
ขอคอตึง
ตัวบักไงบักนี้เจ้า
อุ้ย
อันเนื้อมือกูได้ตัวเอ้ย
งูยังไงพอ
ทาน
ทนทาน เป็นเหลี่ยมเนาะ
งูสันทาน
ทานแท้ๆได้ในหมอนี่ได้
มีผิดบ่พอนี่
มดอยู่ให้หนี
โอ้โตเกือบแม่นมือเฮาเฮ็ดละโงกสองดอกชะงกอยู่ไกลๆมันห่ะ <laughs> แล้วมันก็เป็นคู่ขึ้นเนาะ
แต่อิ่มแล้วนี่
มันเป็นคู่ขึ้นกำลังสิไปซั่วเอาคิดว่าเฮ็ดอีกซะดอก
ติดหัวแม่
ตัวเบิ่งนี้เจ้าเบิ่งสู้หันหาเฮ็ดทุจะใส่มือเคลียร์เด้อเห็นบ่ใส่ไม้เด้อ
เคยเห็นเลยนะเธอหนึ่งเขาบ่แม่นงูนี่หรอกเอาหัวมันเขาเห็นแล้วไปเหยียบมันบอก
มามามา
บ่แม่นโตน้อยๆเบิ่งนี้
แหม
นี่แม่
ไม่ใช่แหละหมองมันอยู่ไปกินเลย
นี่มันก็ออกแล้ว
ไปเคลียร์เบิ่งเฮ็ดอีกรอบหนึง
โตงามเนาะ
เฮ็ดเอามันโนนขึ้นเนาะคิดได้เฮ็ดโอ้โหมันคือโตน้อยๆอุ้ยเบิ่งนี้
เว้อ
งามซีมันเฮาออก
โอ้แบ้ไฟไฟ
นี่นี่แม่ซุ
เฮ็ดก่อนเขาเห็นโต
เออในไซเห็ดอันเห็ดหน่อยๆ
ฝ่าโอ้ย
เก็บเอาขี้ที่ซุนี่
แม่ลูก
เห็ดเพาะเห็ดละโงกเหลืองโงกขาว
กินข้าวแล้วไปหาเคลียร์หาเฮ็ดพ่ออีก
ข้อหวาน
ตาย
ส้มจ้ะ
มีน้ำกระตาย
เดมาก
น้องใหม่ก็ได้
มือเอามามือ
เดมากยังไม่ได้เอาหมดเลยไม่ได้เอาหมด
หอยกับกี่ก็ได้
นะได้หดใบยังไง
ไม่นั่น
หวยเฮ้ยทุกคนเลาะหวยกันมาเก็บหอย
เก็บอันแม่
มาเก็บอะไรไม่ขี้ซี่ซุนี่
ในห้าตัวคนล้ออันนี้เนาะ
บักเพชรขี้ซี่ซุนี่มาเก็บอะไรไม่นี่เขาหลอกให้แหล่อยู่นี่ซุนี่ทิมบ่
แม่
ทิมแล้วก็ทิม
เก็บเอาลูก
ให้เขาเก็บเอาขี้ซี่เขาเลยก็ทิม
กู
เก็บอะไรไม่นี่
กูมาหนู
นี่ก็ให้เลยเพชรพูดน้ำบักห้อย
ป้าป้าไปนำนี่
ไปใส่
ห้อยน้ำบักห้อยมันด่าคุณค่ะ
แกงเห็ดตอนเที่ยง หาเห็ดมาแกงหน่อไม้พี่น้อง อยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່งนา ปิ้งเห็ดหำพาน เอาเปลือก เอาเหลืองๆ มันออกแล้ว สิปิ้ง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดยังปลาร้าอยู่เนาะ เห็ดหำพาน